สุภาพแล้วจริงๆค่ะกฎหมายไม่ดูตาม้าตาเรือบ้างเหรอว่าชีวิตมันไม่มีทางเลือกอะ
หน่วยไหนเนี่ย แรงงานเหรอ
ตามรายงานเขาว่าเป็น
พมกับแรงงานอ่ะถ้าจะมาจับอ่ะ
เป็นเจ้าหน้าที่นะที่โทรมาแต่ว่าพี่เขาก็ไม่ได้พี่เจมส์เขาก็ไม่ได้พูดเต็มปากนะคะว่าหน่วยงานไหน
แสดงว่าท่านว่าจริงๆนะสมมติถ้าเป็นของแรงงานเนี่ยรัฐมนตรีพี่เฮงสุชาติชมกลิ่นอย่าตามอย่าอย่ามัวแต่ฟินกับการตามลุงตู่นะ
อืม ค่ะ
หันมาดูชาวบ้านชาวเมืองเขาบ้างจะได้ช่วยแก้ปัญหาของของแรงงานนะฮะอย่าให้
ครับ ใช
เออ
อย่าให้คนภายใต้การกำกับดูแลของท่านเนี่ยมาจับคนมั่วๆซั่วๆแบบนี้
่ เออ แล้วน้องเขาก็บอกนะว่าอยากเรียน
เขาอยากเรียน
หน่วยงานไหนอยากช่วยบอกเลยการศึกษาขั้นพื้นฐานของไทยเนี่ยกี่ปีสิบสองปีใช่ไหม
อืมไปสิ
ใช่ฮะ
สิบสองปีที่บอกว่าให้เรียนฟรีลงไปดูว่าฟรีจริงไหม
ไม่มีหรอก
ใช่ถ้าฟรีจริงเรียนแล้ว
มีค่านู่นค่านี่ค่ายิบค่าย่อยใช่ไอ้ค่าเทอมมันฟรีแต่อย่างอื่นล่ะ
อืม ไหนจะชุดนักเรียนรองเท้าหนังสือสมุดเอาเด็กไหนต้องมีกิจกรรมไปเข้าค่ายไปทัศนศึกษา
อืม ครับ
พ่อแม่เขาตังไม่พอค่ะเด็กเขาก็ออกไปทำงานแบบนี้
เออ
ฮะ
แค่หากินข้าวสารกรอกหม้อแต่ละวันยังยากเลย
แหกตาดูบ้าง
เอายังไงดีล่ะทีนี้
ใช่ครับ
อืมอ่ะเพราะฉะนั้นนี่ก็ดูเอาไว้เลยจะได้ไปปรับแผนการทำงานไงก็แล้วแต่ให้คนมีคุณภาพชีวิตดีขึ้น
อืม เออ
นะฮะอ่ะพูดถึงเรื่องของเด็กคุณผู้ชมขยับมาโตอีกนิดนึงก็แล้วกันรอบนี้เป็นวัยรุ่นหน่อยนะฮะรุ่นพี่รุมตบรุ่นน้อง
อ่า
ห้าต่อสองรุมกันชุลมุนวุ่นวายถามว่าแย่งผู้ชายกันหรือเปล่าไม่ใช่รุ่นพี่เข้าใจว่ารุ่นน้องไปนินทาลับหลังก็เลยไม่พอใจยกพวกมารุมตบเลยฮะ
นั่นคือสิ่งที่เราคิดก่อนลงสนามจริง เราต้องเตรียมตัวก่อน นี่โดเน่มิล
แค่เปิดฝาแล้วเทนม อิ่มอร่อยได้ทันที อร่อยครบจบในถ้วยเดียว โดเน่มิล
บางครั้งของที่ดูธรรมดาธรรมดา ก็พาให้สนุกเกินเบอร์ได้เหมือนกันนะ วันนี้คุณเพิ่มเรื่องราวใหม่ๆให้ตัวเองแล้วหรือยัง
เบนโต เติมไฟด้วยความเด็ดเผ็ดจากทะเล เบนโตอร่อยเด็ดเผ็ดให้โลกจำ
เปิดมาอัดเต็มเต็มเชอร่าบอร์ดโปรไม่แตกแถมยังเนียนด้วยเทคโนโลยีไฟเบอร์เทคทำให้ผิวเรียบทาสีขึ้นง่ายประหยัดสี ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เหนียวทนเรียบจัดประหยัดสีใหม่เชอร่าบอร์ดโปร
แฟนๆอมรินทร์ทีวีติดตามชมการถ่ายทอดสดการออกรางวัลสลากกินแบ่งรัฐบาลทุกงวดพร้อมชมซิทคอมสุดสนุกบ้านเคียงเรียงเบอร์มาร่วมกันไขความรู้เรื่องราวของสลากกินแบ่งรัฐบาล
ไม่กินแล้วกาแฟ
เฮ้ยเสีย
ติดตามการถ่ายทอดสดการออกรางวัลสลากกินแบ่งรัฐบาลงวดประจำวันที่ สิบหก ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ตั้งแต่เวลา สิบสามนาฬิกาห้าสิบนาทีเป็นต้นไป ทางอมรินทร์ทีวี เอช ดี ช่อง สามสิบสี่
ถึงแล้วดินแดนมหัศจรรย์ สวยเต็มตา
อี ยี่สิบ เอส อี โว เต็มถัง จ่ายผ่าน คิว อาร์ Code นะคะ
เปิดวาร์ปมาหลงกับประสบการณ์ใหม่ที่บางจาก จี พี เอส ยังหลงเลย
ใหม่ Colgate Optic White โอ ทู มีอนู Active Oxygen Bubble ช่วยให้ฟันดูขาวยังอ่อนโยนใน สาม วัน
เบนโตะ เติมไฟด้วยความเด็ดเผ็ดจากทะเล เบนโตะอร่อยเด็ดเผ็ดให้โลกจำ
สนับสนุนโดย บริษัทไทยเบเวอเรจจำกัดมหาชน ไทยเบฟ อยู่กับคุณทุกช่วงเวลา เครื่องปรับอากาศแคเรีย save ค่าไฟ แค่ใช้แอร์แคเรีย
น้องๆวัยรุ่นที่เป็นผู้หญิงกันหน่อยนะครับคุณผู้ชมว่าเวลาเราไปรู้มาว่าเพื่อนคนนี้แอบนินทาเราลับหลังมันโกรธไหมฮะ
อุ๊ยตอนตอนเด็กๆมันโกรธนะ
รู้สึกได้
เออแต่ถ้าเกิด
เด็กๆโกรธ
ใช่ไหม
ถ้าเกิดโตขึ้นแล้วแล้วอายุรุ่นราวคราวป้าเหมือนพี่รังสีมาเนี่ยจะรู้สึกว่านินทาไปเลยเชิญตามสบาย
อืม อ่ะเราก็คงสวยและมีดีเขาเลยอยากพูดถึง <laughs> ค่ะ
ใช่ไหมล่ะเออคิดได้แบบนี้เราก็สบายใจแต่ว่ารุ่นพี่แก๊งนี้ไม่สบายใจนะครับคุณผู้ชมไปได้ยินมายังไม่มีหลักฐานยืนยันด้วยซ้ำนะครับว่านินทาจริงหรือเปล่าบอกว่าโดนรุ่นน้องอายุสิบเจ็ดปีนินทาลับหลังแล้วพอรู้ตัวเสร็จปุ๊บนัดมาเคลียร์น้องอธิบายแล้วว่าไม่ได้นินทาหลักฐานก็ไม่มีสุดท้ายรุ่นพี่ไม่เชื่อยกพวกมารุมตบรอบนี้ห้าต่อสองรุมตบรุ่นน้องสะบักสะบอมเลยครับ
อืม